<laughs> นะฮะ อี พี นี้นะครับเรามาดูซิว่า เราจะคิดหน้าอย่างไรดูภาพครับ มันจะมีเสียงอยู่ในหัวอึงอ่าง อึงอ่าง
ทำไม่ได้หรอก คุณทำได้ คุณทำได้
ดูสิครับ นะ คนส่วนใหญ่ทำธุรกิจโดยเฉพาะธุรกิจเครือข่ายเนี่ย เราได้ฟังกับหูเราได้เห็นกับตาว่า คน หนึ่งร้อยคนเนี่ย ประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ย น้อยนิด เห็นไหมครับ ดังนั้นฝากไว้ว่า ท่านจะเลือก อึง อ่าง อึงหรืออ่าง <laughs> นะครับ ชีวิตนะครับ อยู่กับคนที่ประสบความสำเร็จ ในโลกปัจจุบัน แบบใหม่สไตล์ออนไลน์บวกแอนิเมชันบวกแนวคิดบวกวิธีทำท่านไม่ทราบท่านไม่รู้ ผมก็ยินดีที่จะหาคำตอบมาให้นะครับออนไลน์เครือข่ายสมัยนี้มันทำงานง่ายหรือท่าน จะเป็นแบบนั้นครับ อึงอ่างนะผมบอกว่าท่านเนี่ย สำเร็จ ดังนั้นภาพนี้ชี้ชัดนะครับชอบกดไลค์กดแชร์หรือกดส่งไปให้กับ คนที่ท่านรักก็ได้ เนาะเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคนที่ชอบภาพแบบนี้มันเป็นวิธีคิดของเราว่าท่านจะเป็นอึ่งหรืออ่างครับ